ว
โอ้โห
<coughs> โอ้โหคอปเตอร์กำลังจะต่อตัวต่อครับ <coughs> เป็นของเล่นที่ยืมมาจากโรงเรียน Quality Kids
รูปอะไรลูกห้าเหลี่ยม
คอปเตอร์พูดไปด้วยลูกว่ารูปอะไร
เครื่องหมายบวก
<coughs> เอาละครับ ต่อได้ไปสองอันละ
โอ้สามเหลี่ยม
โอ้สามเหลี่ยมต่อได้ละ โอ้โห อ่าไหนไหนมีอะไรอีกลูก
อันไหนลูกอัน ครึ่งวงกลมเหรอลูก
ไหนครึ่งวงกลมอยู่ไหน ไหนหยิบสิ
ครึ่งวงกลม
ครึ่งวงกลมอยู่ไหนนะ
โอ้ครึ่งวงกลมสีอะไรลูก
อ่า ครึ่งวงกลม
สีส้ม
สีส้ม
อ่าตรงไหนเป็นครึ่งวงกลมเอ่ย
ตรงไหนครึ่งวงกลมเอาใส่เลยลูก
เห็นแล้ว
นั่นแหละถูกต้องอ่ะ
โอ้เก่งมากเลย
ครึ่งวงกลม
เย้ใส่ลงไปเลยวางตรงๆก่อน
อ่า เอาใส่ลูก อึ๊บ อ่า ต่อไป ต่อไปเป็นอะไรดีนะ นั่นอะไรอ่ะ หัวใจเหรอ
มุมเออหัวใจเหรอลูก
หัวใจเหรอลูก โอ้ อันไหนเอาหัวใจใส่สิ
เออหัวใจน่ารักจังเลย
หัวใจ
เย
โอ้ ไหน อันไห้นอีก ไหนหยิบอันไหนเนาะ บอกด้วยลูก
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อันนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมลูก สี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่ะใส่ โอ้ เก่งจัง อ่ะต่อไป
เห็นหน้าคอปเตอร์ปะ
เห็นครับ
ต่อไปเป็นวงรีไหมลูกเอาวงรีไหม
ไหนอ่ะต่อไปอะไรลูก อันนั้นอะไรอ่ะ เอาวงกลมเหรอเอาวงกลมก่อน
วงกลมอ่าวงกลมก่อนนะ
อ่ะ ใส่วงกลมก่อนไหม โอ้โห ใส่ทั้งชุดเลยเหรอลูก
<laughs> เอาเอาวงกลมสีแดงลงก่อนลูกปึ๊บอ่าตามด้วยกรอบของมัน
อ่า โอ้โหเก่งจังเลย อ่ะ ต่อไปอะไรเนาะ
วงรี
วงรี อ่ะ วงรีใส่ลงไป
กรอบวงรีอยู่ไหนลูกโอ้โหเก่งมากเลย
โอ้โห อ่ะ เหลืออีกสองอันลูกอะไรเอ่ย เหลืออีกสองอัน อันนั้นเขาเรียกอะไรลูก ห้าเหลี่ยมเหรอ ใช่ไหม ไหนพูดซิห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยมครับ
ห้าเหลี่ยมครับ อ่า ใส่ห้าเหลี่ยมก่อน
อันสุดท้าย
อ่ะ อันสุดท้ายเป็นอะไรลูก อันสุดท้ายสี่เหลี่ยมเหรอ
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
สี่เหลี่ยม อ่า
โอ้ วันนี้วันเกิดคอปเตอร์ด้วยนะเนี่ยวันเกิดครบรอบสองปีสี่เดือน
สี่เหลี่ยมจัตุรัส สองปีสี่เดือนเต็มนะครับ อ่า
เจ็ดตุลาคม
ไหนตบมือให้ตัวเองด้วยตบมือ
เย้
ตบมือ
ไหนลูกไหนให้แม่ดูอ่ะ
ไม่ตบมือให้ตัวเองหน่อยเหรอ
เก่งมากเลยบ๊ายบาย
<coughs> นี่ผลงานครับ
โอ้โห
นี่คือคนทำครับ
<laughs> ไก่แม่ไก่กับลูกไก่
นี่คือโปรดิวเซอร์ครับ
ลูก แม่ไก่กับลูกไก่